สวัสดีครับ มาพบกับผมมักกินอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้ได้เมนูข้าวผัดหมูพี่น้อง มา ใส่กระเทียม ขั้นแรกกระเทียม นี่ทุบมันแตก สับจักหน่อย ลงไป กระเทียมลงไป หมูลงไป เฮ็ดให้เมียกินพี่น้อง ข้าวผัดให้เมียกิน นี่พี่น้อง หอมใหญ่ใส่ลงไป นี่ผมจะบอกวิธีหั่นหอมใหญ่ เห็นบ่ นี่ก็จะเอิ้นเศษ ใส่ลงไป นี่พี่น้อง มะเขือเทศ ใส่ลงไป เคิ่งหน่วยพอ แครอท นี่ ข้าวผัดหมู นี่ข้าวใส่ลงไป ข้าว ข้าวเป็นข้าวญี่ปุ่นเด้อพี่น้อง ปรุงเครื่องปรุงรส นี่ ซอสฝาเขียวนิดหน่อย แม็กกี้นิดหน่อย อย่าไปใส่หลายพี่น้อง มันเค็ม ชูรสนิดหน่อย นี่ เอานี่พอ เรียบร้อย ยังบ่จบเด้อพี่น้อง สุดท้าย ต้นหอม ต้นหอม ใส่ต้นหอม หั่นเป็นท่อนเป็นท่อน ใส่ท่อนน้อยๆ เพิ่มสีสันเข้ามา นี่ ลองชิมมันจะหน่อย แซ่บพี่น้อง รู้เรื่องเลย บอกเลยรู้เรื่องเลยพี่น้อง เรียบร้อย ตักใส่จานเข้ามา มันก็สิแซะแหน่จักหน่อย เพราะว่าเป็นข้าวเก่าไปล้างน้ำพี่น้อง นี่บ่ หน้าตา ปั๊บ นี่พี่น้อง ข้าวผัดให้เมียกิน อ่ะ